สวัสดีครับ ผม kruvisart ปุญญานะครับ จากสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นนะครับ วันนี้นำสาระการเรียนรู้เกี่ยวกับวงจรนับนะครับ นับเลขขนาด1หลักนะครับ1หลัก โดยใช้ Shift Register 74595 นะครับ 74595 มา ควบคุม 7 segment ให้แสดงผลนะครับ แสดงผลเลข 1 หลักนะครับ0นับเลข0ถึง9นะครับ ควบคุมด้วย บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino UNO นะครับ ก็มาดูกันนะครับ พื้นฐานของ IC นะครับ IC แล้วก็ตัว 7 segment นะครับ 7 segment ที่ผมนำมา แสดงให้ดูก่อนนะครับ เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เป็นข้อมูลเบื้องต้นก็จะเป็น ตัว แสดงผลแบบ 7 segment นะครับ 7 segment ก็ ตัวนี้นะครับเลข 7 ขีด ที่แสดงผลเป็นตัวเลข 8 ได้นะครับ เป็น common cathode anode แล้วแต่นะครับ มี 2 แบบ 2 รุ่นนะครับ แต่ว่าผมเอามาอันเดียวนะครับ เป็น anode นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น anode นะครับ anode เป็นยังไงนะครับ ก็คือ ไฟรวมนะครับ ไฟรวมจะเป็นไฟบวก ไฟบวกนะครับ ไฟบวก VCC นะครับ VCC ส่วนขา A B C D E F G อะไรพวกเนี้ย ก็จะเป็นขาแคโทดนะครับ แคโทดเอาไว้ ป้อน logic เข้าไปเป็น 0 มันจะติด 1 มันจะดับนะครับ ฉะนั้นใครที่ใช้ 7 segment หรือ LED มาจะเข้าใจนะครับงั้นไปดู LED นิดนึง นะครับ ก็จะ รู้ว่า LED ติดได้อย่างไรนะครับ ติดได้อย่างไร ก็คือมีขาอยู่ 2 ขานะครับ LED เป็นขา อะไรครับ anode กับ cathode นะครับ ตรงนี้ anode กับ cathode ถ้ามันจะดับมันจะติดนี่ มันจะต้องมี ไฟบวกตรงนี้นะครับ ไฟลบตรงนี้นะครับ มันจะส่งแสงออกมานะครับ ไฟก็ประมาณ 5 โวลต์ 3 โวลต์ อันนี้ ตรงนี้ก็มี R ด้วยนะครับ มี R ล็อกกระแสนะครับ จำกัดกระแสไม่ให้เกินนะครับ ก็อันนี้เป็นพื้นฐาน LED นะครับ ตัวเดียวก่อน ตัวนี้ก็เป็นโครงสร้างของ IC นะครับ IC เบอร์ 74595 นะครับ มีขาอะไรบ้างก็ QA นะครับ Serial Clock Serial Data นะครับ อันนี้ก็ Clock นะครับ ก็มีขา LAT อีกนะครับ ก็ดูไอ้ QA ตรงนี้ก็ไปเข้าขา A นี่นะครับ ขา A ตรงนี้นะครับขา A ตรงนี้เดี๋ยวไปดูวงจรอีกทีหนึ่ง ขา B ก็เข้าตรงนี้นะครับขา B เข้าตรงนี้ เดี๋ยวผมลบ ข้อมูลตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ มัน บังนะครับมันบัง แต่ว่า ขาข้อมูลพวกนี้ต้องผ่านตัวต้านทานก่อนนะครับ สายสัญญาณนะครับต้องผ่านตัวต้านทาน เพื่อให้มันจำกัดกระแสได้ พอดีนะครับไม่พังไม่ขาดนะครับ A B C C ก็ตรงนี้นะครับ C ตรงนี้ C ตรงนี้นะครับก็เรียงตามลำดับไป A B C D E F G นะครับ ก็ไปจนครบนะครับจนครบ ก็7ขา8ขานี่นะครับ ก็เดี๋ยวมีวงจรให้ดูนะครับ ก็ดู 74595 อีกทีนะครับว่าทำงานยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ Serial Data นี่นะครับ ก็ตรงนี้ให้ดูรายละเอียดนิดนึงครับนิดนึง Serial Data ตรงนี้ก็คือขา อะไร ขา A ตรงนี้เห็นไหมครับ A ตรงนี้นะครับตรงนี้ เป็นตัวข้อมูลเข้านะครับข้อมูลเข้าแบบอนุกรม ครับเรียงเข้าทีละบิตทีละบิตนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น clock นะครับตรงนี้เห็นไหมครับ ขา 11เห็นไหมครับขา 11 แล้วก็ขา 12เอ้ยโทษที โทษทีนะครับ11กับ12นี่ก็ชื่อคล้ายกันนะครับ เดี๋ยวผมลบแป๊บหนึ่ง เป็นขา lat ขา Data อย่างเงี้ยนะครับ 11 เป็น clock นี่ครับเข้าตรงนี้ shift clock 12 นี่ก็เป็น latch clock นี่นะครับตรงนี้ ส่วนขา 10 นี่นะครับ 10 ก็จะช็อต ลงกาวนะครับตรงนี้ 10 กับ 13 เนี่ยเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ นี่เห็นไหมครับ ส่วนขาไฟก็จะเป็นตรงนี้นะครับขาไฟเลี้ยง IC นะครับ ตรงนี้ก็ ขาที่ส่งข้อมูลให้กับ หลักถัดไปนะครับ ตรงนี้ก็ไปเข้าเลข7 segment นะครับ output ที่ออกตรงนี้ นี่นะครับตรงนี้ เป็นจอ LCD นะครับขา A B C D มาเข้าตรงนี้นะครับมาเข้าตรงนี้ ฉะนั้น QA QB QC QD QS เนี่ยนะครับก็เข้า7 segment นะครับ7 segment เข้า7 segment ก็ ส่วน Arduino นะครับ Arduino ก็จะเข้า3 ขานะครับ Arduino ก็จะเข้าขานี้นะครับ Arduino เข้าตรงนี้นะครับ นี่ 3 ขานะครับ ก็คือขา 14 12 11 นี่นะครับ Arduino เข้าตรงนี้นะครับ Arduino เข้าตรงนี้ แล้วก็ ground นะครับ ground Arduino ground นะครับ อ้าว ตรงนี้เป็นโครงสร้างภายในของ IC แล้วก็ภายนอก อันนี้ภายนอก อันนี้ภายใน ทำงานยังไงนะครับ ก็คือป้อนข้อมูลเข้าไปตรงนี้ ป้อนข้อมูลเข้าไปตรงขา 14 แล้วก็จะใช้ clock เลื่อนเข้าไปนะครับ clock เลื่อนเข้าไป อันนี้จะเป็น latch นะครับ ขา 12นี่เป็น latch ขา 11 นี่มันจะเลื่อนให้ข้อมูลเข้าทีละลูกทีละลูกก็ clock ทีละลูกทีละลูกก๊อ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 กเข้าไปนะครับ พอข้อมูลครบ 8 ลูกนะครับ 8 ลูกมันก็จะส่งให้ขา 12 นี่ latch ข้อมูลออกนะครับ ส่งข้อมูลออกครับ ข้อมูลขา 12 เนี่ยมันจะส่งข้อมูลออกตรงนี้นะครับ ข้อมูลออกยิงออกไปหาตัว 7 segment นะครับ ยิงออกไปหาตัว 7 segment อ้าวไปดูวงจรอีกตัวถัดไปนะครับ เพราะว่าผมให้ดู 74595 ก่อนอ้าวไปดูตัวนี้นะครับ ผมต่อ Arduino ไว้นะครับ Arduino ไว้กับ 74595 นี่นะครับ ไอตัวที่ต่อนี่นะครับ ผมว่างเอาไว้ตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ Data Input เนี่ยใส่ขาอะไรก็ได้นะครับ แต่ไปนิยามประกาศให้ตรงกันนะครับ ให้ตรงกัน ตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้าผมจะใส่ตรงนี้ 5 6 7 อย่างนี้นะครับ ก็ต้องไปประกาศที่ตัวแปรของโปรแกรมใน Arduino ให้เรียบร้อยนะครับ IDE ให้เรียบร้อย ก็ 5 6 7 นะครับ ก็จะได้ตัว output นะครับ ยิง output ออกมาหา 595 595 ก็จะรับข้อมูลตรงนี้นะครับ ตรงนี้ข้อมูลก็จะยิงมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขา latch นะครับ ขา 12 นี่ขา latch นะครับ ขา 14 เป็นขา Data นะครับ ขา 11 เป็นขา clock นะครับ clock ก๊อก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 เข้ามานะครับ clock เข้ามา ส่วนไอ้ตัว 7 segment เนี่ยนะครับ ก็เป็นไอ้ชุดนี้นะครับ จะเป็น anode cathode ก็แล้วแต่นะครับ ต่อได้เหมือนกันนะครับ ต่อ A B C D เหมือนกันนะครับ ต่อ A B C D เหมือนกัน ต่างกันที่รหัสคำสั่ง รหัสโค้ดนะครับ โค้ดจะต่างกันที่โค้ดนะครับ Common anode cathode ต่างกันที่โค้ด โค้ด common anode เป็นอีกตัวเลขหนึ่ง common cathode เป็นอีกตัวเลขชุดหนึ่ง คนละชุดกันนะครับ ฉะนั้นไป เปลี่ยนตัวเลขให้ตรงกับวงจร ไอ้ขาพวกนี้นะครับต้องผ่านตัวต้านทานทุกตัวนะครับ ผ่านตัวต้านทานทุกตัวนะครับ ตัวต้านทานตรงนี้ก็ประมาณ200 โอห์มนะครับ200 โอห์ม 200 โอห์มถึง500นะครับ510 โอห์ม อยู่ระหว่างนี้นะครับ510 โอห์มนะ ไม่เกินนี้ไม่ต่ำกว่านี้ไม่มากกว่านี้นะครับประมาณนะครับเอาประมาณนี้ ค่าเท่าไหร่ก็ได้นะครับอยู่ในช่วงนี้เลนนี้นะครับมี เบอร์อะไรง่ายที่สุดก็หยิบมานะครับมาใส่นะครับ ขา A B C D E F G นะครับ DP DP คือ dot นะครับตรงนี้คือ dot คือจุดนะครับจุด จุดนะครับก็ใส่ตัวต้านทานทุกตัวทั้งหมดมีอยู่8ตัวใช่ไหมครับ8ตัวตัวต้านทาน8ตัวก็ใส่ไปค่าเท่าๆกันนะครับค่าเท่าๆกัน short ground นะครับตรงนี้เป็น ground ของ7 segment กับ ตัว anode Arduino นะครับ Arduino ฉะนั้นขาจาก Arduino มี5 6 7 หรือแล้วแต่นะครับตรงนี้ไม่แน่นอนนะครับขึ้นอยู่กับเราจะนิยามว่าเราต้องการ ขาอะไรนะครับขาอะไร ไม่จำกัด กันนะครับไม่จำกัดว่าจะต้องเป็น5 6 7นะครับ ขึ้นอยู่กับสะดวกนะครับสะดวกตรงนี้อาจจะเป็น8ก็ได้นะครับ8 8นะครับตรงนี้9ตรงนี้10นะครับ ก็ได้เหมือนกัน8 9 10เรียงกันหรือไม่เรียงก็ได้นะครับไม่เรียงก็แล้วแต่ ความถนัดความสะดวกนะครับอ้าวตรงนี้นะครับ วงจรนะครับผมผ่านนะครับมีใครสงสัยก็คอมเมนต์ถามมานะครับหรือ นะครับลอง บอกรายละเอียดนะครับเผื่อสงสัยไม่ตรงกันนะครับ ต่อไปนะครับก็ตัว7 segment นะครับตัวนี้นะครับโค้ดเมื่อกี้โค้ดพูดไปแล้วรหัสคำสั่ง Data ที่จะยิงไปให้ตัว อะไร ตัว7 segment แสดงผลนี่นะครับ ฉันจะเอาตัวนี้ป้อนไปที่ ตัวอะไรครับ ตัว Arduino ตัวโปรแกรมนะครับตัวโปรแกรม ตัวที่จะป้อนนะครับตัวที่จะป้อนมีอะไรบ้าง นี่นะครับเลขแปลงเป็น decimal แล้วนะครับ decimal นี่ก็คือเลขฐาน 10 ฐาน 10 ถ้าเป็นเลข0นะครับเห็นไหมครับถ้าเป็นเลข0ป้อนเลขนี้เข้าไป ถ้าเป็นเลข1ป้อนเลขนี้เข้าไปเลข2ป้อนเลขนี้เข้าไปเลข3ป้อนเลขนี้เข้าไป เลข4ป้อนเลขนี้เข้าไปเลข5ป้อนเลขนี้เข้าไป วงจรจะต้องต่อแบบนี้นะครับ A เสียบ A นะครับ B เสียบ B นี่นะครับ B เสียบ B A เสียบ A นี่นะครับ C เสียบ C นี่นะครับ ก็ป้อนให้ตรงนะครับเลขตรงนี้ต้องสัมพันธ์กันกับวงจรนะครับสัมพันธ์กับวงจร อันนี้เป็น common cathode นะครับ common cathode เลขพวกนี้นะครับ 1 1 1 1 จะทำให้หลอดตรงนี้ติดนะครับ0ทำให้หลอดนี้ดับนะครับนี่ common cathode นะครับ common cathode ถ้า common anode ให้ไปแปลง ผมฝาก ไปแปลงให้ดูหน่อยตรงข้ามนะครับแต่ว่าผมฝากเอาไว้ในโปรแกรมแล้วล่ะ ถ้าใครสงสัยก็ลอง convert ดูนะครับ ก็ฝึกนะครับฝึกนิดนึงนะครับฝึกนิดนึง ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนผมหรือว่าใครที่ตามผมมานะครับ อาจจะ ไม่สะดวกทันทีนะครับถ้าวงจรไม่ตรงก็เปลี่ยนโค้ดนิดนึงนะครับเดี๋ยวนี้ใน คอมพิวเตอร์ใน Google นะอะไรก็เยอะแยะนะครับเยอะแยะ ถ้าไงก็แก้โค้ดให้ตรงนะครับขาก็เหมือนกัน ขาก็ใส่ให้ตรงนะครับขา1ขา2ขา3ขา A นี่ ใส่ให้ตรงครับก็เมื่อตรงแล้วนะครับตรงแล้วก็ คิดว่า ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวผมลบเต็นนิดนึงตรงนี้ผม ปรับ ให้เห็น รายละเอียดนิดนึง15เห็นไหมครับตรงนี้15นี่นะครับ15 1ตรงนี้นะครับ2ตรงนี้ คือตรงนี้นะครับตรงนี้ นะครับ15คือตรงนี้ นี่นะครับ15ตรงนี้1คือตรงนี้นะครับ1คือตรงนี้นะครับ2ก็เช่นกันเรียงกันไปตรงนี้คือขาของ 74595นะครับ74595ก็เดี๋ยวไปดูโปรแกรมนะครับว่า ผมเขียนยังไงเพื่อควบคุม ตัวแสดงผลตัวนี้นะครับให้มันทำงาน ควบคุม ตัวนี้นะครับวงจรเนี้ย ให้มันทำงาน นับเลข0ถึง9นะครับนับเลข0ถึง9นับเลข0ถึง9ผมใช้ common anode นะครับโปรแกรมผมอ่ะเดี๋ยวผม ย้ายไปดูที่โปรแกรมนิดหนึ่งนะครับ ก็สักพักนะครับเดี๋ยวผม ไปที่โปรแกรมนะครับจบ การนำเสนอนะครับ เดี๋ยวผมเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับเปิดโปรแกรมขึ้นมา ผมเขียนไปแล้วอย่างนี้นะครับอย่างนี้ อ้าวโปรแกรมผม ให้ดูนะครับให้ดู นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเทียบวงจรนะครับเทียบวงจร เอาวงจรมาดูใกล้ๆนิดหนึ่ง เผื่อ มันให้ข้อมูลที่ ดีขึ้นนะครับ นี่นะครับวงจรนี้นะครับวงจรนี้ นี่ ก็ ขา9ขา8ขา7นะครับ ขา8ขา9ขา9ผมใส่ขาแลดนะครับ ขา9ผมออกจาก Arduino นะครับออกจาก Arduino ผมประกาศให้เป็นขาแลดนะครับ แลดก็คือขา12ตรงนี้นะครับ12ตรงนี้ ผมให้เป็นขา9ของ Arduino นะครับ ส่วนขา8ตรงนี้นะครับขา8ตรงนี้ ผมให้เป็นขา clock นะครับขา clock ขา clock ก็คือขา11ของ74595นะครับ11ผมให้เป็นขา8ของ Arduino นะครับ ส่วนขา Data Pin นี่นะครับ7นี่นะครับ ตรงนี้ผมให้ขา7ของ Arduino นะครับ7นะครับขา14นั่นเอง14ตรงนี้นะครับ14โทษทีเมื่อกี้ทวนใหม่ย้อนใหม่ ผมเขียนไว้ตรงนี้แล้วนะครับ ขา9ตรงกับ12เห็นไหมครับ9ตรงกับ12นะครับ9ตรงกับ12ขา8ตรงกับ13เห็นไหมครับ8ตรงกับ13ของArduino นะครับ เอ้ยผิดแล้ว clock นะครับออกตรงนี้8นะครับ8มาตรงกับ11สิโอ้ครับพี่น้อง11นี่นะครับ เข้าขา11เข้าขา11นะครับผมเข้าขา11 8มาเข้าขา11เห็นไหมครับ8เข้าขา11ส่วนขานี้นะครับ Data คือขา14นะครับ14นะครับ14นี่ Data เห็นไหมครับ Data ผมเข้าขา14 14ทวนใหม่นะครับ14ตรงกับ7 11ตรงกับ8 12ตรงกับ9ตรงนี้เปลี่ยนได้นะครับ7 8 9นี่เปลี่ยนได้ แต่12 11 14เปลี่ยนไม่ได้นะครับ ต้องให้ตรงกับ ชื่อ ขาที่ตั้งนะครับ อ้าวผมมาให้ดูโค้ดตรงนี้โค้ดตรงนี้นะครับโค้ดตรงนี้เป็นโค้ด common anode นะครับ common anode นะครับ common anode ใครที่มี common cathode เมื่อกี้พูดไปแล้ว แต่ตรงนี้ให้เป็น common anode ก็จับมารวมกันแล้วกัน ว่าเลือกอันใดอันหนึ่งนะครับอ้าวผมมา setup ตรงนี้เห็นไหมครับ ผมก็ให้ข้อมูล setup เป็น output นะครับ output digital pin mode ตรงนี้เป็น output นะครับ ขา latch ขา clock ขา data นะครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับ ผมส่งข้อมูลออกเลยนะครับ ส่งข้อมูลออกเลย เข้ามาใน loop เลยนะครับ loop โปรแกรมก็ส่งเลข0ออกไปนะครับ เลข0ผมก็ยกโปรแกรมแถวนี้มาเลยนะครับ ยกโปรแกรมแถวนี้มาเลยดิจิตอลตรงนี้ write latch นะครับ latch low digital latch high ก็จะเป็น latch low latch high แต่ข้อมูล shift ออกไปตรงนี้ 8 ลูกก่อนนะครับ shift ออกไปตึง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 นะครับ clock นี่นะครับ clock เนี่ยก็ส่ง 192 ออกไปนะครับ ด้วยตัวนี้นะครับ MSB เนี่ยนะครับ ส่งตัว MSB ออกไปก่อนนะครับ ก็คือส่งตัวนี้นะครับ ส่งตัวนี้ MSB ไปก่อนก็คือ 1 ออกไปก่อน แล้วก็ 1 ตามด้วย 0000 นะครับ MSB เห็นไหมครับ M คือ most significant bit นะครับ most significant bit first นะครับ ก็ส่งออกไปนะครับ แถวนี้จะเป็นโปรแกรมที่เป็นฟังก์ชันรวมนะครับ ฟังก์ชันรวม เป็นโปรแกรมย่อยรวมแล้วนะครับ รวมโปรแกรมหลาย ๆ อย่างลงไปไว้แล้ว ก็ส่ง 1 Data ส่ง clock ส่ง Data ตัวนี้เข้าไปออกไปนะครับ เลขอะไร 192 นะครับ 192 192 มาจากไหน แปลงตรงนี้ให้เป็นเลขฐาน 10 แปลงให้เป็นเลขฐาน 10 จะได้ 192 นะครับ ก็ส่งออกไป ต่อไปส่งเลขอะไรครับ ตรงนี้ส่ง 249 ออกไปนะครับ ส่ง 249 ออกไป ก็คือเลข 1 นะครับ เลข 1 เลข 0 เลข 1 เลข 2 นะครับ ไอ้นี้โทษทีเป็น common anode ไอ้ cathode นะครับ cathode โทษที ไอ้นี้เป็น Data ที่ส่งออกไปนะครับ ส่งออกไปนะครับ ส่งออกไป คือจะมี 3 บรรทัด เห็นไหมครับ 4 delay นะครับ 3 บรรทัดนี้ ในโปรแกรมแต่ละแถวเนี่ยนะครับ 4 ชุดนะครับทั้งหมดมีอยู่ 9 ชุดนะครับ มันจะเหมือนเหมือนกัน มันจะเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน ต่างกันที่คำสั่ง โค้ด Data ตรงนี้นะครับ Data ตรงนี้ ว่าเป็นเลข0เลข1เลข2เลข3นี่ต่างกันเลขตรงนี้นะครับนอกนั้นเหมือนกัน ต่างกันเลขตรงนี้นะครับต่างกันเลขตรงนี้ ทั้งหมดมีอยู่10ตัว มี10ตัว0ถึง9ก็คือ10ตัว มี10ตัวนะครับเลขตรงนี้ต่างกันนะครับเลขตรงนี้ต่างกัน ขอให้เปลี่ยนเลขตรงนี้ให้ตรง0ถึง9นะครับ0ถึง9เมื่อครบ0ถึง9นะครับ ผมก็ตรวจสอบโปรแกรมนะครับตรวจสอบก็ นี่นะครับกด ตรงนี้นะครับกดตรงนี้ ก็ตรวจสอบให้โปรแกรม IDE Arduino เนี่ยครับตรวจสอบว่าโปรแกรมถูกไหมนี่นะครับก็โปรแกรมก็ทำหน้าที่ในการเช็คนะครับเช็คตรวจสอบว่าถูกหรือเปล่านี่ถูกแล้วนะครับ Done compiling เมื่อโปรแกรมถูกแล้วนะครับ ผมก็จะ อัปโหลดไปหาบอร์ด Arduino นะครับอัปโหลดไปบอร์ด Arduino ตัวนี้นะครับ อัปโหลดลงไปนะครับทำยังไงนะครับอัปโหลดลงไป ก็เสียบสาย USB เสียบวงจรอะไรเรียบร้อย เดี๋ยวสักครู่เราไปดูวงจรการทำงานนะครับ วงจรการทำงาน แป๊บหนึ่งนะครับสักครู่ผมพาไปดูการทดลองนะครับ มาดูกันนะครับ ผมเอาบอร์ดทดลอง สำเร็จรูปมา ต่อให้ดูนะครับต่อให้ดู ปฏิบัตินะครับผมไม่ได้ต่อวงจร แบบ รายละเอียดให้ดูนะครับผมเสียบ เข้าไปในแผงสำเร็จรูปให้ดูนะครับ ว่ามันทำงานยังไง ผมมีสายสัญญาณอยู่3เส้นเห็นไหมครับเส้นนี้3เส้นนี้ มี clock มี latch มี Data เห็นไหมครับ ตรงนี้ผมมี พอร์ตรับ Input Output อยู่นะครับ ตัวเลข7 segment ของผมตรงนี้นี่ มันมีอยู่ 4-5 หลักเนี่ยนะครับพอดีผมตัดมาแค่หลักเดียวนะครับ ผมก็จะให้ ข้อมูลตรงนี้เป็น IC 74595 นะครับ 595 ผมก็ยิงเข้า วงจรแสดงผลตรงนี้นะครับเป็น Common Anode นะครับ แล้วก็ไอตัว Arduino ของผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็จะมีขา ที่พูดไว้เมื่อกี้นะครับ 7 8 9 เห็นไหมครับตรงนี้ 7 8 9 ตรงนี้นะครับ 7 8 9 ขา clock ขา latch ขา Data เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นขากาว ของผมนะครับกาวอันนี้กาวนะครับ อันนี้ก็เป็น 3 ขาที่ว่านะครับ ส่งสัญญาณมาให้บอร์ด 74595 ตรงนี้นะครับ 595 ตรงนี้ก็ต่อ 7 segment ไว้เรียบร้อย แล้วก็ยื่นขา latch ขา Data มาให้นะครับ ผมก็ เสียบสายเชื่อมเข้าไปนะครับ สายเชื่อมเข้าไป 3 เส้นเมื่อกี้นะครับ มี Data มี latch มี clock นะครับ เสียบให้ตรงนะครับ ก็เมื่อตรงแล้วนะครับ มันก็จะแสดงผลเป็นตัวเลข 0 ถึง 9 เห็นไหมครับนี่ 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ยนะครับ ก็นับไปเรื่อยวนอยู่อย่างนี้นะครับ เป็นการนับเลขธรรมดานะครับ ไม่ได้ ซับซ้อนอะไรให้ ฝึกใช้โปรแกรมวงจรให้เป็นนะครับ ต่อวงจรก็คงจะ ฝึกต่อนิดนึงนะครับ ตามแบบนะครับ แบบที่พูดไว้ใน รายละเอียดของวงจรเมื่อกี้นะครับ ให้ต่อตามนั้นนะครับ ต่อไฟบวกลบกาวอะไรให้ถูกนะครับ ตามที่ได้พูดแนะนำไว้ใน ตัวเนื้อหาที่ผ่านมานะครับ ก็ตัวนี้เป็นการทดลอง ใช้ IC 74595 ขับเลข 7 segment ให้ดูเป็นเบื้องต้นนะครับ ต่อไปผมจะนำไปใช้กับ ขนาด 4 หลักนะครับ 4 หลัก 4 digit นะครับ 4 หลัก เดี๋ยวก็คงจะใช้บอร์ดเดิมนะครับ แต่ว่าผมขยายให้เป็น 4 หลัก สำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบ แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับ ผมใช้ สอนนักเรียนนะครับ สอนนักเรียนเรื่อง การเขียนโปรแกรมไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ เพื่อให้รู้จักการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเกี่ยวกับไมโครคอนโทรลเลอร์เบื้องต้นนะครับ เรื่องการประยุกต์ใช้นี่ คงจะ มีอีกในหลาย ๆ คลิปนะครับ ตัวนี้เบื้องต้นลูกศิษย์ก็ยัง ติดๆอยู่ก็เลย ให้ดูแต่ละขั้นตอนนะครับ ก็ คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ